สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำขนมกันนะคะ ซึ่งเราจะมาทำขนมในหัวข้อของ snack นะคะ หรือว่าอาหารว่างในยุคโควิดนะคะ และขนมที่เราเลือกทำนะคะ ก็เป็นคุกกี้แยมนะคะ เหตุผลที่เราเลือกคุกกี้นะคะ เพราะว่าคุกกี้เนี่ยเป็นขนมทานง่ายนะคะ อยู่ท้องได้นานนะคะ เราเนี่ยสามารถทานคุกกี้นะคะ คู่กับกาแฟหรือว่าคู่กับชานะคะ แทนอาหารเช้าได้เลยนะคะ และอีกอย่างเนี่ยคุกกี้นะคะก็ยังเหมาะกับทุกโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์ หรือว่าวันสบายๆนะคะ หรือเราเนี่ยจะพกคุกกี้นะคะ ติดตัวไปทานเป็นอาหารว่างได้ตลอดเวลาได้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ เราสามารถทำคุกกี้เนี่ยใส่กล่องน่ารักน่ารักนะคะ ไปให้คนที่เรารักได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุดิบในการทำคุกกี้แยมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็แบ่งวัตถุดิบในการทำคุกกี้แยมเนี่ยออกเป็น 2 ส่วนนะคะ นั่นก็คือวัตถุดิบในการทำตัวคุกกี้นะคะ แล้วก็วัตถุดิบในการทำหน้าแยมค่ะ วัตถุดิบในการทำตัวคุกกี้นะคะ ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ เราจะใช้แป้งเค้กเนี่ย 14 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่า 1 ถ้วยตวงกับอีก1/2ถ้วยตวงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายเนี่ย8ช้อนโต๊ะค่ะ เนยจืดนะคะ 100 กรัมค่ะ เกลือป่นนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ผงโกโก้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาเนี่ยเราจะใช้เป็น1ช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวัตถุดิบในส่วนของหน้าแยมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะทำหน้าแยมนะคะ 2 หน้าก็คือหน้าสตรอเบอรี่กับหน้าสับปะรดค่ะ ซึ่งในส่วนของหน้าสตรอเบอรี่นะคะ เราก็จะใช้สตรอเบอรี่นะคะ ตามปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ น้ำมะนาวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำตาลทรายนะคะ 1 ถ้วยตวงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้สับปะรดนะคะ 1 ลูกค่ะ น้ำมะนาวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้เป็น 1 ถ้วยตวงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำหน้าแยมกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้มีดนะคะมาปอกเปลือกสับปะรดออกนะคะ โดยเราเนี่ยจะตัดส่วนหัวกับส่วนหางออกก่อนนะคะ เพื่อใช้ในการวางในการปอกได้สะดวกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ปอกส่วนอื่นออกนะคะ จากนั้นก็ใช้มีดนะคะ เอาตาสับปะรดออกนะคะ เพื่อเอาส่วนที่ไม่ต้องการหรือว่าบริโภคไม่ได้เนี่ยออกให้หมดนะคะ เมื่อเราเอาตาสับปะรดออกหมดแล้วนะคะ เราก็นำสับปะรดนะคะ ไปล้างทำความสะอาดในน้ำสะอาดนะคะ เพื่อเอาสิ่งที่ปนเปื้อน เช่นอาจจะมีเศษดินหรือว่าเศษเปลือกของสับปะรดติดอยู่ออกให้หมดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้มีดเนี่ยผ่าสับปะรดลงไปตรงกลางเลยนะคะ และนำสับปะรดที่เราผ่าเนี่ยมาเอาแกนตรงกลางออกนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อเวลาเราเอาไปตั้งไฟเนี่ยจะทำให้สับปะรดนะคะ โดนความร้อนทั่วถึงนะคะ และแยมที่เราทำเนี่ยก็จะทำให้ไม่เป็นก้อนใหญ่เกินไปนะคะ จากนั้นเมื่อเราหั่นเสร็จนะคะ เราก็ไปตั้งไฟนะคะ โดยอาจจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่สับปะรดลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเดือดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราต้องคนตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยกระจายได้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็สับปะรดของเราเนี่ยไม่ไหม้ด้วยนะคะ ในขั้นนี้นะคะ เราอาจจะใช้ทัพพีเนี่ยบี้ลงไปนะคะ เพื่อให้สับปะรดเนี่ยเนียนละเอียดมากขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ เพราะเมื่อเวลาเย็นนะคะ แยมของเรานะคะก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ต่อไปในส่วนของแยมสตรอเบอรี่นะคะ เราก็นำสตรอเบอรี่ที่เราซื้อมานะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเอาสิ่งที่ปนเปื้อนนะคะ ออกเช่นกันค่ะ เพราะว่าจะทำให้ไม่เกิดอันตรายแก่ผู้บริโภคนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้มีดนะคะ เอาส่วนใบหรือว่าส่วนที่ไม่ต้องการของสตรอเบอรี่นะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ ต่อไปเราจะใช้มีดนะคะ มาหั่นสตรอเบอรี่นะคะ ออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากได้แยมที่มีเนื้อละเอียดนะคะ เราก็สามารถนำไปปั่นได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งไฟนะคะ อาจจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อสตรอเบอรี่ลงไปได้เลยค่ะ ในขั้นนี้นะคะ เราอาจจะคนๆก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้สตรอเบอรี่ไหม้นะคะ เมื่อเดือดนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ในขั้นนี้เราก็ต้องคนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่ให้สตรอเบอรี่เนี่ยไหม้นะคะ แล้วก็ให้โดนความร้อนอย่างทั่วถึงนะคะ เมื่อสตรอเบอรี่ของเราเริ่มเดือดนะคะ เราอาจจะใส่น้ำมะนาวลงไปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้สตรอเบอรี่ของเราเนี่ยจับตัวเป็นก้อนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทำในส่วนของตัวคุกกี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำเนยจืดที่เราเตรียมไว้นะคะนำออกมาจากตู้เย็นเนี่ยตั้งพักไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนนะคะ เพื่อให้เนื้อเนยเนี่ยนิ่มและอ่อนตัวมากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตะกร้อมือเนี่ยตีเนยนะคะ ให้นิ่มแล้วก็อ่อนตัวประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็ตีจนกว่าน้ำตาลทรายกับเนยของเราเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยไข่แดงนะคะ แล้วก็เราจะเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลานะคะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ และนำมาแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ เพราะว่าเราจะทำ2หน้านะคะ นั่นก็คือหน้าโกโก้กับหน้าธรรมดานะคะ ในส่วนของหน้าโกโก้นะคะ เราก็จะใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ จากนั้นเราก็ใช้ไม้พายนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ในส่วนของหน้าธรรมดานะคะ เราก็จะใส่แค่แป้งเค้กนะคะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นว่าเนื้อคุกกี้ของเรานะคะ จะเริ่มข้นและหนืดแบบนี้นะคะ จะไม่เหลวเกินหรือว่าจะไม่แห้งเกินไปนะคะ ถ้าของใครที่ทำออกมาแห้งเกินนะคะ เราสามารถนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เนื้อเซ็ตตัวค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำช้อนนะคะ มาตักเนื้อคุกกี้ของเรานะคะ แล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้นิ้วนะคะบี้เนื้อคุกกี้นะคะ เพื่อว่าจะให้แบนนะคะ เพื่อว่าเวลาเราเอาไปอบเนี่ยเนื้อคุกกี้ของเรานะคะ จะสุกทั่วถึงทั้งอันเลยนะคะ ต่อไปเราจะใช้ปลายช้อนนะคะ มาตกแต่งคุกกี้ของเรานะคะ จะตกแต่งเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำคุกกี้ของเรานะคะ ไปอบที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ประมาณ 10 นาทีก่อนนะคะ เพราะว่าให้คุกกี้เนี่ยเซ็ตตัวก่อนนะคะ จากนั้นก็นำแยมที่เราเตรียมไว้นะคะ มาตกแต่งหน้าคุกกี้ของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเมื่อตกแต่งเสร็จนะคะ เราก็นำคุกกี้นะคะ ไปอบอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ในส่วนของแยมที่เหลือจากการตกแต่งหน้าคุกกี้ของเราเสร็จนะคะ เราสามารถใส่กระปุกนะคะ และนำไปแช่ตู้เย็นไว้ทานครั้งต่อไปได้เลยนะคะ เพราะว่าการที่เราทำแยมเนี่ยเป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยวิธีการกวนนั่นเองค่ะ เราสามารถถนอมอาหารไว้ทานได้นานขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้สีประมาณนี้นะคะนำออกมาพักไว้ให้เย็นนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่กรอบเนี่ยสามารถนำกลับไปอบประมาณอีก 5 นาทีนะคะ ก็จะทำให้คุกกี้ของเราเนี่ยกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำคุกกี้นะคะมาใส่กระปุกนะคะ แล้วก็นำไปฝากคนอื่นได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะใส่กระปุกนะคะ เก็บไว้กินได้นานเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้นานเกินเนี่ย เมื่อเราออกมารับประทานนะคะ ถ้าคุกกี้ของเราเนี่ยเริ่มมีกลิ่นนะคะ มีสีเปลี่ยนไปหรือว่ามีราขึ้นนะคะ แนะนำว่าห้ามรับประทานนะคะ แล้วก็ให้ทิ้งไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ